ข้อนิ้วมือ ฮะมันล็อก
แขนยกไม่เคยขึ้นนะ
อ๋อยกไป
ปวดเข่า หัวเข่าเป็นอะไรเข่าเสื่อม
พี่ยอมรับเลยว่ายาตัวนี้ดี
รู้สึกสบายงอเข่าได้ไอ้ที่เสียงกุ๊บกับที่คอยปวดแสบร้อนอะไรเงี้ยมันก็ดีขึ้น
500มันก็คุ้มนะเราอยู่กับบ้านน่ะ ปวดมากเลยปวด ขอโทษนะปวดชนิดที่พี่ใส่เสื้อในไม่ได้อะ ติดตะขอเสื้อในไม่ได้อะพี่เป็นอะพี่ต้องให้ลูกพี่ช่วยอะ พี่เป็นอะพี่รักษามาเยอะมากแล้วพี่หมดเงินอะหมดเงินไม่รู้เท่าไหร่แล้วหนักสุดเลยพี่นอนเลยนะพี่นอนขยับเขยื้อนตัวแบบพี่ไม่อยากขยับเขยื้อนตัวคือเราปวดไง พี่ไปฝังเข็มมาเป็นปีเลยอะ
มาใช้ทายะปุ๊บ
โอ้พี่ว่าตัวนี้มันดีมากเลยนะทายะเนี่ยคือเราหนึ่งเราไม่เจ็บตัวมาก สองต้องเดินทางไกลนะ500มันก็คุ้มนะเราอยู่กับบ้านน่ะ ใช่
ตึงไหล่ตึงหัวไหล่ฮะแล้วก็ข้อนิ้วมือ ฮะมันล็อกนวดที่หัวไหล่แล้วก็เส้นไปถึงหลังฮะ หัวไหล่แล้วก็ไปถึงหลังเลย
มีอาการไหล่ติดใช่ไหมคะ
ไหล่ติดฮะ
ก่อนที่จะนวดเนี่ยยกได้แค่ไหนคะ
ก่อนที่จะนวดเนี่ยยกแค่นี้ก็ฝืนมากเลยแต่ตอนนี้สบายแล้วดีขึ้นดีขึ้น
โอ้โห
ฮะดีขึ้นของขวาน้อยครับแต่ว่าทางซ้ายเนี่ยติดมากนี่อันนี้ขึ้นแล้วเมื่อกี้เนี่ยตอนที่มาทีแรกเนี่ยผมยกแค่นี้แล้วรู้สึกฝืนติดขัดมากๆแต่ตอนนี้ขึ้นแล้วสบาย
ค่ะ ค่ะ อืม
แล้วรู้สึกน้ำมันทายะดีฮะมัน ซึมเข้ามาอยู่ในใต้ผิวหนังนะแล้วมันไม่เหนอะหนัก ไม่ติดผิวครับมันซึมเข้าสู่ใต้ผิวหนังเลย ครับไม่เหนอะหนักดีดีน้ำมันทายะมันซึมเข้าสู่ใต้ผิวหนังไม่เหนอะหนักไม่เลอะเทอะผิวหนัง
อืม
ไม่เลอะเทอะเสื้อ
แขนยกไม่เคยขึ้นนะ
อ๋อยกไม่ขึ้นยกได้ขนาดไหนครับ
แค่นี้เอง
ได้แค่นี้อ่าฮะอ๋อ
เอี้ยวก็ไม่เคยได้ฮะ
เยี่ยวก็ไม่ค่อยได้ฮะหลังจากที่นวดกดจุดนะครับแล้วก็ทาด้วยน้ำมันนวดทายะนะครับไปนะใช้เวลานานไหมครับ
ไม่นานนะแป๊บเดียวมันก็
ไม่นานแป๊บเดียวนะครับจากยกไม่ขึ้นตอนนี้ยกได้ขนาดไหนครับ
ยกได้จะสุดมือแล้วอะ
โอ้โห แป๊บเดียวเลย
แป๊บเดียว
นะฮะพอใจไหมครับ
พอใจฮะ
นะฮะ
มันก็ดีกว่าเก่าเยอะอะ
อืม
ก่อนนี้ไม่ได้เลย
ครับนะฮะรู้สึกดีขึ้นแล้วหลังที่ไขว้ไม่ได้
ไฟไม่ได้มันก็ยังมานี่ไง
ตอนนี้ ตอนนี้ได้แล้ว
ได้นี่ไง ก่อนนี้ยังเข้าไม่ได้อย่างนี้เอง
อืม อ่า
ไม่ได้ฮะ
นะฮะใช้เวลาแป๊บเดียวเอง
แป๊บเดียวเอง
เข่าปวดเข่ามากก็ไปนวดชั่วโมงหนึ่งก็200ใช่ป่ะคะไปทีหนึ่งก็กว่าจะจบคอร์สจบอะไรก็ประมาณ400ก็ไปนวดก็เหมือนจะดีแต่กลับมามันก็ เหมือนเดิม เอาไม่ไหวงั้นเราไปซื้อยาตามร้านขายยาทั่วไปเงี้ยค่ะ ก็วันนี้กินก็โอเคแต่ถ้าพรุ่งนี้ไม่กินก็คือปวดอาการนี้มันจะออกทันทีซื้อยากินมาตลอดแล้วก็สลับกับไปนวด ก็คือหมดเยอะหมดเยอะกับตรงเนี้ยแล้วแถมโรคกระเพาะเข้ามาด้วยกับการซื้อยาพวกโรคกระดูกพวกแก้ปวดแก้เส้นอะไรเงี้ยค่ะ ก็ทรมานก็มีพี่ที่ทำงานเขาแนะนำให้ใช้ไอ้ทายะอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็มีรายการวิทยุด้วยเปิดรายการวิทยุให้ฟัง
ปวดเข่า
เข่า
เป็น2 ปีนะไปหาหมอกินยา
แล้วคุณหมอก็สรุปว่าเข่าเป็นอะไร
เข่าเสื่อม
เข่าเสื่อม
ค่ะเพราะว่าเข่าเสื่อมก็ให้กินยากระดูก เวลาเราขึ้นสะพานลอยเนี่ยจะปวดจะเดินทีละขั้นขั้นมานี่2 ปี
โอ้ความทรมานนี่2 ปี
ใช่2 ปี
หลังจากนั้นที่รักษาเสร็จปุ๊บมารู้จักกับทางนี้ได้ยังไง
รู้จักกับน้องอีกคนหนึ่งบนรถเมล์
โดยมันเป็นไงเขาแนะนำ
เขาก็เลยเล่าให้ฟังว่าเขาที่เป็นนิ้วล็อกมียาดีนะทาหัวเข่าได้ด้วยเขา ชื่ออะไรทายะบอกเอ้างั้นสั่งให้พี่ขวดเขาก็สั่งเขาก็มาส่งที่ไม่รู้จักกันนะเขาส่งให้
โอเค
แล้วก็ใช้ไม่ถึงขวดเลย
ไม่ถึงขวดด้วย
ไม่ถึงขวดละหาย
ทั้งที่พี่รักษามา2 ปีเต็มๆ
ใช่
ไปหาหมอตลอด 2 ปี
หาหมอตลอดตามยาหมดก็ไปเอายายาหมดก็ไปเอายา แล้วก็ซื้อตามร้านขายยาที่เกี่ยวกับกระดูกไขข้อแคลเซียมก็กิน
แต่ แต่กลับมาอันนี้ปุ๊บใช้เวลาไม่ถึงอตีว่าไม่ถึงสัปดาห์
ถึงสัปดาห์ไม่3 สัปดาห์
อ่ะนี่ว่า
พี่จะทาเช้ากลางวันเย็น
3 เวลาเลย
3 เวลาเลยเพราะว่าเรารู้สึกว่าเป็นหนักใช่ไหมเราก็เล่นอย่างนี้เลย
คือไม่หวงเลยละเลง
ไม่หวงเลยเขาบอกว่าเช้าเย็นเราเอา3เลยพกมาทำงานก็มานวด
อ๋อ พกมาด้วย
ใช่ค่ะต้องนวดนะนวดนวดแล้วขึ้นแล้วก็ยืดออกยืดเข้านะ
แต่น้องมันได้บุญนะ
อันนั้นเราก็เลยบอกต่อๆกันไปคนที่พี่แนะนำเขาก็ดีขึ้นนะ
ก็เหมือนเป็นสะพานบุญให้อีกต่อหนึ่ง
ก็สั่ง ใช่ค่ะ